สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่นี่ Omega Passion Thailand ผมอภิชัยดำเนินรายการ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ Seamaster ภาค 2 จริงๆตัวผมเองก็รู้ว่าลักษณะการจัดรายการถ้าเป็นตัวที่ไม่นิยมเนี่ยเรตติ้งจะต่ำ <laughs> แต่ Show must go on นะฮะก็ คลิปที่แล้ว Seamaster ภาค 1 คน ชมว่าตัดต่อดีนะฮะแต่เรตติ้งค่อนข้างต่ำยังไงก็ตามผมก็จะถ่ายต่อไปนะครับเพื่อให้เราไปจบตอนของ Seamaster นะครับวันนี้เนี่ยผมมาชวนเพื่อนๆว่าเรามาลืมเรื่องในสมองออกก่อน Apple Watch ลืมไปเลยนะครับเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูปเราลืมมันไปให้หมดทำไมต้องลืมครับเพราะจริงๆแล้ว Seamaster เนี่ยตั้งแต่คลิปที่แล้วผมมีพูดให้ฟังว่าเขาเนี่ยเป็นนาฬิกาเนี่ยที่ออกแบบมาตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยเพื่อที่จะให้ กันน้ำเพื่อที่จะให้เราใส่ในชีวิตประจำวันได้ จริงๆจุดเริ่มต้นของ Seamaster เนี่ยคือ Omega ได้เอานาฬิกาที่เขาออกแบบเพื่อ กองทัพอังกฤษมาทำเป็นนาฬิกาในคอลเลกชัน Seamaster รุ่นแรกๆนะครับทำไปเพื่ออะไรทำไปก็เพื่อว่าเมื่อออกแบบให้ทางกองทัพอังกฤษเนี่ยนะนาฬิกาก็ต้องมีการออกแบบเพื่อให้กันน้ำ แล้วก็สามารถที่จะสมบุกสมบันระดับหนึ่ง ก็ต่อยอดจากตรงนั้นก็ออกมาเป็นคอลเลกชัน Seamaster แต่อย่างที่ผมเคยพูดตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ Seamaster เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับตัวแทนที่เราทาง Omega เนี่ยเขาเอาไปผูกไว้กับเกมกีฬาเป็น Ambassador เป็นทูตนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาพูดว่า Omega Seamaster กับเกมโอลิมปิก เพื่อนๆทราบไหมครับว่าในอดีตเนี่ยการที่เราแข่งขันกีฬากันเนี่ยกีฬาโอลิมปิกเนี่ยถือเป็นการแข่งขันยิ่งใหญ่ของโลกนะครับทำไมมันถึงยิ่งใหญ่ เพราะในอดีตเนี่ยมันไม่มีโทรศัพท์มือถือ มันไม่มี คอมพิวเตอร์มันไม่มีซีรีส์ให้เราดูนะครับดังนั้น การออกกำลังกายนะครับหรือว่าการที่มีกิจกรรมนอกบ้านเนี่ยมันถือเป็นอะไรที่คนเราเนี่ยมันถือเป็นเรื่องที่มีความสุขและก็ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยในอดีตเนี่ย มี Olympic games เนี่ย ทุกคนจะนั่งดูต่อหน้าจอทีวีแล้วก็นั่งรอชมกันเลยทีเดียวผมเชื่อว่า ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ใน อายุระดับเราๆกับผมเนี่ยนะคือเกิดปี 60 70 เนี่ยจะยังมีโอกาสที่จะมีความรู้สึกแบบผมอยู่นะครับพอมาถึงปี 80 เนี่ยผู้ที่เกิดปี 80 เนี่ยก็อาจจะยังมีได้รู้สึกความรู้สึกแบบนั้นอยู่นะฮะแต่ก็เริ่มจางๆน้องๆที่เริ่มเกิดปี 90 เป็นต้นมาเนี่ยเทคโนโลยีมันเริ่มมาแล้วดังนั้นการที่เรามาดูเกมการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะไม่สนุกเหมือนกับสมัยที่มันยังไม่มีอะไรเลยนะครับผมถึงบอกว่าวันนี้จะมาฟังให้มีความสุขมีอรรถรสต้องลืมไปเลยว่าเรามีเทคโนโลยีนะครับ
Tape, it's a photo finish.
But it is only the clock that tells the complete story.
ในอดีตการแข่งขันเนี่ย โอลิมปิกเนี่ยเขาจะสมมติวิ่งแข่งเนี่ยเขาก็จะวิ่งนะครับแล้วก็ใช้ตาคนนี่แหละมองนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับเสร็จก็มีคนคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่จับเวลานั้นในตั้งแต่ปี 1930 เนี่ยโอลิมปิกเกมเป็นต้นมาเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะให้มีการจับเวลานะครับนั้นโอเมก้าเนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลือ support ในการจับเวลานะครับพอจับเวลามันก็เกิดปัญหาขึ้นหลายๆอย่างข้อที่ 1 การจับเวลาในอดีตเนี่ยมันหยาบมาก จับเวลาจับยังไง ก็เอานาฬิกาจับเวลาอย่างนี้ขึ้นมากด นะฮะพอถึงเส้นชัยก็กดอีกที นะครับ นี่ก็คือการจับเวลานะฮะเราก็จะได้เวลากันแบบหยาบๆนะครับ แต่เวลาหยาบๆของผมหมายความว่าไงในอดีตเนี่ยเนื่องจากว่านาฬิกาเนี่ยการจับเวลาเนี่ยมันจะเป็น เวลามันจะหยาบ เพราะในสมัยก่อนเราดูแค่วินาทีมันพอแล้ว มันไม่จำเป็นจะต้องไปมากมายกว่านั้นแต่พอเรามาจับเวลาจริงๆเนี่ยบางที2คนตีคู่กันมานะคนที่ชนะ กับคนที่แพ้เนี่ย สมมติมันได้11วิเท่ากันนะนี่คือจับเวลาแบบหยาบแต่ถ้าเราจับเวลากันแบบละเอียดจริงๆเนี่ย11วิ อาจจะ 11.00 วินาทีกับ 11.02 03 วินาทีอะไรเงี้ยมันก็จะมีส่วนต่างนะฮะมันก็จะสามารถจะทำให้รู้ว่าสถิติของใครดีกว่ากันพอมันมีความต้องการแบบนี้ก็มีการพัฒนา นาฬิกาจับเวลานาฬิกาจับเวลาก็จะมี แทนที่จะจับแบบวินาทีหยาบๆมันก็จะเริ่มมีความละเอียดขึ้นแล้วอย่างการจับเนี่ยการกด นะฮะ ผมได้ยินเสียงปืนผมกด อีกคนนึงได้ยินเสียงปืนเขากด นะแต่ละคนเนี่ยความไวในการตอบสนองต่อเสียงอาจจะไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ย ผมซึ่งจับเวลา นักกีฬาลู่ที่1กับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งซึ่งจับเวลานักกีฬาในลู่ที่2ปรากฏ ลู่ที่1ชนะ ลู่ที่2แพ้ แต่เวลาที่ผมจับ ผม ความไวต่อเสียงอาจจะช้ากว่าเพื่อนผม ดังนั้น คนที่อยู่ลู่ที่2ที่แพ้จับเวลาออกมาดันเวลาดีกว่าคนที่อยู่ลู่ที่1มันก็มีลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับพอมันมีลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ผู้ จับเวลาอย่างเป็นทางการก็ต้องไป แก้ไขต้องไปปรับปรุง ไปพัฒนานะครับ อย่างในอดีตเนี่ยการว่ายน้ำก็เช่นเดียวกับ การวิ่งนะครับก็ใช้วิธีการจับนะครับแต่บางทีเนี่ยการที่มาถึงเส้นชัยเนี่ยของทาง เกมกีฬาว่ายน้ำเนี่ยเขาจะใช้วิธีแตะขอบสระนะครับซึ่งการแตะขอบสระนี่บางคนแตะแบบเต็มๆบางคนแตะแบบเฉียวๆ ถ้ากรรมการมองไม่เห็น ก็แปลว่าคุณอาจจะแพ้ นะครับดังนั้นเนี่ย การเวลาเปลี่ยนไปนะครับเมื่อโอเมก้าเนี่ยเขาเข้ามาสู่ เกมกีฬา นะโอลิมปิกสากลเนี่ยก็จะร้องขอนะว่าเอ๊ะเรามีเทคนิคอะไรไหมมีเทคโนโลยีอะไรไหมซึ่งจะสามารถให้การจับเวลาเนี่ยมันมีความเที่ยงตรงมากขึ้น อุปกรณ์บางอย่างซึ่งจะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมั่นคงมากขึ้นนะครับงั้นโอเมก้าก็ตั้งแต่ในอดีตเนี่ยเขาก็มีการปรับ มีการพัฒนาเรื่อยๆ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 เพื่อเกมกีฬา ในปี 1952 เนี่ยนะครับ เฮลซิงกิเกมเนี่ย ทาง โอเมก้าเนี่ยก็แสดงความขอบคุณนะครับที่ไม่ใช่โอเมก้าโอลิมปิกสากลเนี่ยก็แสดงความขอบคุณที่โอเมก้าเนี่ยทุ่มเทให้กับการกีฬา นะครับก็มีออก สัญลักษณ์ เหมือนกับที่ Speedmaster ได้รับสนูปี้นั่นแหละครับ ก็ได้รับ Cross of Merit นะครับเป็นสัญลักษณ์แสดงความขอบคุณจากโอลิมปิกสากล ซึ่งในปี 1956 เนี่ย โอเมก้าก็ผลิตขึ้นมา นาฬิกาแล้วก็เอาตาสัญลักษณ์เนี่ยมาวางไว้บนหน้าปัด และที่ฝาหลัง นะครับ แล้วการพัฒนาเรื่องการกีฬาเนี่ยมันก็ยังพัฒนากันต่อเนื่องนั้นถามว่า โอเมก้าเคย มี จับเวลาเป็น partner จับเวลาอย่างเป็นทางการให้กับโอลิมปิกเกมมากี่ยุคกี่สมัยล่ะ ไม่น้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่ครั้งที่โอเมก้าไม่ได้จับเวลาอย่างเป็นทางการให้กับโอลิมปิกเกม นะครับแล้วก็มีช่วงเวลาที่โอลิมปิกเกมเนี่ย ไม่ได้จัดต่อเนื่องก็อย่างเช่นช่วงสงครามโลกเป็นต้น นะครับ
Take your marks.
ดังนั้น การพัฒนาของการกีฬา การพัฒนาของอุปกรณ์ เมื่อ กีฬา มีความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น อุปกรณ์ก็ต้องมีความก้าวล้ำก้าวหน้าพัฒนาขึ้นไป อดีตยิงปืนปั้ง คนจับเวลากด ก็กลายเป็นว่ายิงปืนปั้งก็เกิดการ synchronize นะครับให้เกิดการจับเวลาโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ใช้เป็น photosensor เมื่อใคร มีชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งของร่างกายเนี่ยผ่าน เส้นแนว ที่เป็นเส้นชัยก็ จะเอาตัวนั้นเนี่ยจับเวลาแล้วก็ได้เป็นผู้ชนะ นั้นเมื่อวิทยาการมันปรับเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็จะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเที่ยงตรงมัน น่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับแต่มันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเผื่อว่าไม่มีผู้ที่มาพัฒนา ดังนั้นเพื่อนๆเคยถามผมว่าทำไม พี่เล็กต้องเล่นโอเมก้านะครับ ผมตอบโดยคลิปนะครับ Speedmaster เขาไปดวงจันทร์ Seamaster ล่ะเรายังไม่พูดถึงกิมมิคเรื่อง 007 นะครับเราลำพังพูดถึงแต่เรื่อง Olympic games เนี่ย เพื่อนๆนึกดูนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าการที่ไปเป็นผู้จับเวลาอย่างเป็นทางการให้กับ Olympic games คือการใส่เงินให้กับ Olympic games อันนั้นคิดผิดนะฮะ แน่นอนว่าโอเมก้าอาจจะมีเงินสนับสนุนให้กับทาง Olympic games โอลิมปิกสากลแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ ขาดไม่ได้เลยก็คืออย่างที่ผมพูดไปเนี่ย วิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย นะครับการจับเวลา อุปกรณ์ต่างๆเช่นการถ่ายภาพนะการถ่ายภาพคนที่ชนะเลิศและ synchronize กับเวลา พวกนี้เนี่ยมันก็คือจะต้องมีอุปกรณ์ต้องมีผู้พัฒนา แล้ว โอเมก้าเนี่ยก็ได้มาเป็นผู้ที่ จับเวลาเป็นทางการอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้พัฒนาร่วมกับการกีฬามาดังนั้นเพื่อนๆก็ลองนึกภาพดู เวลาเราเอารถแข่งไปแข่งในสนามสิ่งที่ได้จากสนามรถแข่งเราก็มาพัฒนาเป็นรถ การจับเวลาในกีฬา Olympic games เราก็เอา เทคโนโลยีที่ได้จากการจับเวลามาพัฒนาสู่นาฬิกามาให้ลูกค้าสวมใส่ นะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ย มันเป็นนาฬิกาอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งพัฒนาคู่กับ การกีฬาของมนุษย์มาโดยตลอด กับอีกยี่ห้ออื่นๆซึ่งก็เป็นนาฬิกาที่มีความสวยงามไม่แพ้กันแต่เรื่องราวนี่มันเทียบกันไม่ได้ แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อนๆถามผมว่าทำไมโอเมก้า Speedmaster ไปดวงจันทร์ไง Seamaster คู่กับการกีฬา คู่กับการกีฬาเขาก็จะมีความการพัฒนาของเขาเขาก็มี Limited Edition ของเขาที่ออกคู่มากับ การกีฬานะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าผมจะให้ทีมงานของผมเนี่ยตัดต่ออย่างอิสระ ครั้งนี้ผมก็เช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวทีมงานผมก็จะตัดต่อตัวที่เป็น Limited Edition ของ Seamaster บางตัวเนี่ยให้ดูนะครับ ซึ่งพอเขาพัฒนาร่วมกันมา นาฬิกาก็มีเสน่ห์ นาฬิกาก็มีความคืบหน้ามีการพัฒนา และคนที่สวมใส่นาฬิกาอย่างผู้บริโภคอย่างเราเนี่ย เราก็ได้นาฬิกาที่มีสีสัน นาฬิกาที่มีเรื่องราวแล้วมันก็ทำให้ว่า เล่นโอเมก้านาฬิกาโอเมก้าสักเรือนหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องราว ติดตามกับเรามา ถ้าผมใส่ Seamaster สักตัวหนึ่ง นะครับที่เป็น Limited Edition สำหรับเกมกีฬาตอนโน้นตอนนี้ ทุกครั้งที่เพื่อนๆถามเอ๊ะ Seamaster ตัวนี้ แปลกตาดีไม่เคยเห็นมาก่อน ทำไม มันพิเศษยังไงเราก็สามารถบอกนี่เป็น Seamaster Limited Edition ที่ออกในเกม โตเกียวเกมนะ ปักกิ่งเกมนะลอนดอนเกมนะ เป็นต้นนะครับ ดังนั้นผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า สมัยนี้เทคโนโลยีมัน มีความก้าวหน้านะครับการที่เป็น ผู้พัฒนาอุปกรณ์อะไรสำหรับการกีฬาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่อง ที่ยาก หรือเรื่องที่มีความสลับซับซ้อนอะไรแต่เพื่อนๆลองนึกภาพดูนะฮะสมัยก่อน ไม่มี ทีวี ไม่มี โทรศัพท์มือถือ ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีสิ่งต่างๆอำนวยความสะดวกต่างๆที่เรามีอย่างในทุกวันนี้ เกมกีฬาของโอลิมปิกทุกคนอยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะดูตั้งแต่ไม่มีทีวีจนมาถึงทีวีพอมีทีวีเนี่ยทุกคนก็ล้อมวงนั่งดูทีวีเชียร์นักกีฬาที่เราชอบนะครับ ไอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ว้าวมากเป็นอะไรที่ สนุกสนานมากนะครับ นั้นการเวลามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้ ต่อให้มียี่ห้ออื่นๆซึ่งเข้ามาพัฒนานาฬิกาให้กับ Olympic games สมมุติว่าในอนาคตโอเมก้าไม่ได้เป็นผู้จับเวลาอย่างเป็นทางการแล้วมันไม่แปลกครับ ก็เหมือนกับ Speedmaster ฮะ ตอนนี้ ถึงจะมีใครใส่นาฬิกายี่ห้ออื่นๆออกสู่ ห้วงอวกาศมันก็ไม่แปลกเพราะเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันทำได้สบายอยู่แล้วนะครับ ก็ ปรัมปราไปอีกหนึ่งตอนนะครับโดยที่ไม่ได้โชว์นาฬิกา นะครับก็นี่ก็คือ สถิติการ จับเวลาของโอเมก้าร่วมกับ โอลิมปิกสากลนะครับ ตอนหน้าเนี่ย ผมก็จะมาเริ่มพูดถึง Omega กับ James Bond 007 นะครับซึ่งจริงๆผมเคยพูดเอานาฬิกา James Bond 007 มาอวดให้เพื่อนๆดูแล้วแต่ ตอนต่อไปของ Seamaster ผมก็อาจจะมาเล่าแต่ผมก็ไม่ได้โชว์นาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้น เพื่อนๆที่ไม่ชอบการเล่านิทานแบบปรัมปราก็อาจจะไม่ต้อง ดูคลิปก็ได้นะครับแต่พอไม่มาดูคลิปผมก็รู้สึกน้อยใจนิดหน่อย <laughs> แฟนๆดูกันน้อย ก็หยอกๆครับ ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยผมก็ฝากไว้นะครับ ใครที่ถามผมว่าทำไมต้องโอเมก้าผมก็ฝาก ป้ายยากลับไปเลยว่า เราเล่นโอเมก้าเนี่ยนอกเหนือจากมีนาฬิกาให้เล่นมากมายแล้วเนี่ยเขามีเรื่องราว แทบจะทุกรุ่นที่เราสวมใส่ มีเรื่องราวแบบนี้แล้ว นาฬิกา ออกแบบได้ดีอย่างนี้แล้ว ไม่มาเล่นบ้างเหรอครับ ก็ ชอบไม่ชอบคลิปผมยังไงฝาก คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อนๆหลายคน มากดไลค์มาคุยกับผมเยอะแต่อาจจะไม่ได้กด subscribe นะครับเพราะยอด subscribe ไม่ค่อยขึ้นเลยฝากกด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจเพื่อให้ทำงานต่อไปครับ สำหรับตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ